สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม แนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงค่ะแม่จงเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะงวดวันที่16ธันวาคม2566แม่จงเพิ่นฝันเห็นเจ้านายเก่าเนาะค่ะหรือว่าเฒ่าแก่เก่าค่ะเพิ่นว่าเฒ่าแก่มาหาเพิ่น มาถามสารสุขทุกข์ดิบเนาะค่ะว่าเป็นจังไดเพิ่นว่าค่ะอยู่จังไดกินจังไดว่าซั่นแล้วก็เอาเงินให้ กับแม่จงค่ะเป็นจำนวนเงินเนาะค่ะเท่านี้บาทค่ะค่ะพอเอาเงินให้แล้วปึ๊บ บัดเพิ่นสิเมื่อคุยกันแล้วเนาะค่ะบัดเพิ่นสิเมื่อว่าซั่น แม่จงเพิ่นก็เลยถามเนาะค่ะว่าเป็นจังไดเพิ่นว่าได้เลขตัวใดน้อเพิ่นถามเจ้านายเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้ว่าซั่นงวดวันที่16นี่ได้เลขตัวใดน้อว่าซั่น ขอ3ตัวแหน่ว่าซั่นในความฝันเพิ่น เจ้านายหรือว่าเฒ่าแก่ก็เลยบอกแม่จงมาเนาะค่ะ ว่าเลข3ตัวคือตัวนี้ว่าซั่น เลขที่เพิ่นว่านี่สิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่จงพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่จงสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะและตอนนี้แม่จงเพิ่นก็ได้นั่งถ่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของแม่จงพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
รอบนี้เป็นรอบที่2ของ งวดวันที่16ธันวาคม2566ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ยินว่าแม่จงฝันดีแล้วว่าซั่น ฝันมื้อใดนอแม่จง
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่คืนวันที่9เนาะค่ะสาวหนิงมาตาม คุณแม่เช้าวันที่10ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมและสาวหนิงมาตามมื้อนี้วันที่10ค่ะประมาณช่วงบ่ายๆเนาะค่ะสาวหนิงมาตามคุณแม่ค่ะค่ะคุณแม่ฝันจังได๋เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
อืม แม่นฝันเมื่อคืน ฝันว่าเฒ่าแก่มาเพิ่น มาเล่นนำนี่ล่ะเพิ่นคิดฮอดเพิ่นว่าบ่เห็นโดนโอ้
ค่ะ
ก็เลย ดีใจจนว่าเห็นเพิ่นเนาะบ่เห็นเพิ่นโดนแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาเล่นกับลูกเพิ่นเพิ่นก็มาห้องมาหยังคือเคยมาหานั่นล่ะเคยอยู่นำเพิ่นมาโดน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสาว30 ปีเพิ่นแล้วอยู่กับเพิ่นืนั่น
อ ม
ครับ
เฮาแต่ฝันพ้อเพิ่น
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็บ่ได้ฝันยาวปานใดดอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลย มาฮอดเพิ่นก็เลยจกเงินให้
ค่ะ
อืม
ได้เพิ่นจกเงินให้เอ้าเฒ่าแก่เอาเงินให้หยังคือจั่งเงินออกไปแล้ว เพิ่นว่าให้ใช้เพิ่นว่าบ่เห็นโดนล่ะเอาไว้ให้ใช้เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยจกมาให้ 1,500
จกให้ 1,500
อืม
แม่นใบพันกับใบ500
อืม ค่ะ
เอาออกมาบายเบิ่งโอ้ยเฒ่าแก่คือให้เงินซื่อๆน้อว่า
อืม
เพิ่นให้ว่าซั้นนี่เพิ่นก็มากับลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ครับ
บัดนี้แอดสิมีหยังถามอยู่บ่
ครับ
อ๋อ ไอ้คุณแม่ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
แม่น
ครับ
ฝันบ่ยาวค่ะ เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่นบาดนี้ลูกสาวนี่ อายุประมาณจักปีคะ
สิได้ประมาณ30กว่านี่ล่ะก็บ่รู้ว่าสิเท่าใดเนาะ
อืม ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะบ่แม่นเด็กน้อยค่ะ
ใหญ่แล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้วลูกสาวก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเฒ่าแก่นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่น ผู้หญิง
ผู้หญิงคือกัน
เป็นผู้หญิงคือกัน
ครับ
ผู้หญิงคือกัน
อายุ
อืม
ของเฒ่าแก่นี่จักปีครับคุณแม่
ฮ้วยเพิ่นเกิด07เนาะ
07เกิด 07
บ่แม่นเพิ่นสิได้59ปีบ่ 07นี่
ครับ ครับ
อายุ59ปีเนาะค่ะ
ครับ
59ปีบัดเทื่อนี้
แล้วก็เพิ่นเกิด07พศเกิดของเฒ่าแก่เนาะค่ะ 07 ค่ะ
07 แม่นเกิด 07
เพราะว่าคุณแม่นี่ฝันเกี่ยวกับเฒ่าแก่ที่จากกันไปดนเนาะค่ะหนีจากกันไปดน
แม่น โดนแล้ว
เพิ่นมาหาค่ะ
เออ
มาไถ่ถามสารสุขทุกข์ดิบเนาะค่ะ แล้วก็เอาเงินมาให้ไว้ใช้เป็นห่วงเป็นใยเลขอายุของเฒ่าแก่อาจจะมาก็ได้ค่ะ
แม่น
ครับ
ได้59เพิ่นเกิด07
ครับ
ค่ะ
บาดเพิ่นมากับลูกเพิ่นกับผู้หญิงกับผู้หญิงก็เลยคิดมัก44ไปจั่งซั้นนะ
อ
อืม
คะเป็น
ืม
44
44 เออ
เพราะว่าผู้หญิงสองคนเนาะ
แม่น
ครับ
หญิงกับหญิง
บาดกับเพิ่นให้เงิน1,500
ให้เงิน1,500
ก็สิเป็น150ตัวเนาะเงิน 1,500
ครับ
เงิน 1,500คุณแม่มัก150แม่นบ่
เนาะ มัก150
ค่ะ150เนาะคุณแม่เพิ่นตีให้เพราะว่าเงิน 1,500ค่ะ
แบบบัดเทื่อนี้เพิ่นก็เลยบัดเทื่อนี้เพิ่นก็เลยว่าเคยถามเลขเพิ่นนะเพิ่นก็เลยเฒ่าแก่บ่ได้เลขมาฝากอั่นให้โชคให้ลาภบ่ชุดนี้เพิ่นก็มักเลขคือกันนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
บัดเพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาติ974ลองเบิ่งเพิ่นว่า
อืม 974
อืมตัวนี้คือเพิ่นบอกเลยว่า
974 ลองเบิ่ง แม่น
อืมครับครับ
974 อืม
974เพิ่นว่าลองเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเฒ่าแก่ที่มาหาเพิ่นก็เป็นผู้ที่มักเลขคือกัน
ครับ
แม่น
กับคุณแม่เนาะ
แม่น
ครับ
ค่ะเพราะว่าอยู่นำกันมาด
แม่น
ครับ
นคือว่าค่ะ
อยู่นำกันมาโดนเพิ่นก็บอกจั่งซั้นล่ะลองเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
974
ก็ขาดบ่ได้ครับผมพลาดบ่ได้คือเลขวิ่งของคุณแม่ครับผม
เลขวิ่งบ่6กับ7
6กับ 7 เนาะครับเนาะ
6 กับ7 เนาะค่ะ งวดนี้
แม่น
อันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะครับเนาะ
สูตรใหม่ค่ะ
สูตรใหม่ต้องมาล่ะว่า
เพราะว่า ครับ
ตัวใดก็ตัวหนึ่งสิมาให้เห็นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ แต่สูตรเก่าสิเป็นของคลิปแรกเนาะค่ะ
ครับ
คลิปแรกของต้นงวดวันที่
แม่น
ครับ
16สิมีสูตรเก่านำ
สูตรเก่าน่ะ1 กับ2
ค่ะ
ครับ
สูตรเก่า1กับ2แต่
เออ
สาวนิ้งสิยกแต่สูตรใหม่ให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
สูตรใหม่นี่ 6กับ 7แม่น
สูตรใหม่ 6กับ7เนาะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันเลขอันส่วนตัวนี่มักแต่ว่าบ่ทันได้บอกให้ฟังเนาะ
ค่ะ
มัก827สิเออ
827
827
แอดสิเอาอยู่บ่
ครับ
เป็นเลขมากของคุณแม่เนาะค่ะ
เลขมากคุณแม่ครับผม
827นั่น
827
แต่ว่ากับอย่าลืมครับอายุคุณแม่เท่าใดครับ
โอ้ย61
61
อายุของคุณแม่61 ปีเนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับตัวเจ้าของบ่ได้มีคนเอาเงินให้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลขมากของคุณแม่
872
872เนาะค่ะ872เป็นเลขมักส่วนโตค่ะ
ครับ
เลขมักส่วนตัว
ค่ะเดี๋ยว แอดกะสิลงให้เนาะค่ะลงให้เป็นข้อมูลค่ะ
ครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมเทื่อเพิ่นมักนำเนาะเทื่อเพิ่นมัก
แม่น 872นี่ล่ะ 872 827นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะมักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นเนาะคุณแม่เนาะคุณแม่นี่เพิ่นก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะก็เลือกเอาค่ะ
แม่น
ตามกำลังเจ้าของเนาะค่ะ เอาตัวที่เจ้าของมักค่ะมักตัวใดเอาตัวนั้น ถ้าดวงคนสิได้ซื้อตัวใดก็ถือค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่อันบ่มีหยังดอกให้ FC เพิ่นอันตัดสินใจเบิ่งเพิ่นมักตัวใดคือของเพิ่นก็ให้เพิ่นเด่นไปนะมัก
ค่ะ
ครับผม
ก็ให้เพิ่นจัดเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
บ่มักก็ผ่านเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
แม่น
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ
ครับ
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะแม่จงบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ ขอบคุณแม่จงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่จงครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จงค่ะแม่จงเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเจ้านายหรือว่าเฒ่าแก่เนาะค่ะเฒ่าแก่เก่ามาหาว่าซั่นมาหาแล้วก็เอาเงินมาให้ค่ะ เอาเงินมาให้แล้วก็มาบอกเลขนำเพิ่นว่าค่ะ เลขที่เจ้านายเก่าเนาะค่ะ หรือว่าเฒ่าแก่เก่าบอกก็คือเลข3โตวค่ะ 974 974 เป็นเลขที่เฒ่าแก่เก่าบอกเนาะค่ะ เลข3โตวค่ะ ค่ะ แล้วก็เลข3โตวอีกชุดหนึ่งค่ะที่เป็นเลขมักเนาะค่ะ เลขมักของแม่จงค่ะ ก็คือ827 827 ค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งค่ะ เลข3ตัว150 150 เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเฒ่าแก่เอาเงินให้1,500 บาท เพิ่นก็เลยตัดมาเป็น150ค่ะ ค่ะ ส่วน59 59เป็นอายุของเฒ่าแก่เนาะค่ะ เฒ่าแก่นี่หรือว่าเจ้านายนี่อายุ59 ปีค่ะ ค่ะ0707นี่เป็นพ.ศ.เกิดของเฒ่าแก่เนาะค่ะ เป็นพ.ศ.เกิดของเฒ่าแก่หรือว่าเจ้านายเนาะค่ะ ค่ะ ส่วน4444เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพราะว่าเจ้านายหรือว่าเฒ่าแก่นี่เพิ่นมานำกันกับลูกสาวเพิ่น2คนเนาะค่ะ ผู้หญิงกับน้ำ4เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็น44เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็อายุแม่จง61 ปีค่ะ6161เนาะค่ะ ค่ะ เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งแม่จงให้ในงวดนี้เนาะค่ะ เป็นเลขคำนวณค่ะ เป็นเลขคำนวณเลขวิ่งชุดใหม่เนาะค่ะ แม่จงเพิ่นให้มากก็คือเป็นสูตรใหม่เพิ่นว่าค่ะ 6 กับ 7เพิ่นว่าค่ะให้วิ่ง 6 กับ 7บนล่างเพิ่นว่าค่ะ6 กับ 7เนาะค่ะบนล่างเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จงเนาะค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2566ค่ะเป็นแนวทางที่แม่จงเพิ่นให้เนาะค่ะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเก้าเนาะค่ะเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันอาจกลับหัวกลับหางใดเนาะค่ะ7กับ1เป็นตัวเดียวกันอาจกลับหัวกลับหางใดค่ะค่ะก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงได้เว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ8กับ3ก็เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม8กับ3เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่16ธันวาคม2566นี้สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ